สวัสดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้ชะมดกับคุณพ่อบ้านจะพาไปเที่ยวเมืองโบราณค่ะ
There we go. Got an angler. Tips yellow.
ฝั่งตรงนู้นนะคะ ที่เราเห็นไกลๆ จะเป็น บ้านไม่ใช่บ้าน เป็นเหมือนสิ่งปลูกสร้างนะคะ ใหญ่พอสมควรแล้วก็จะอยู่ กลางน้ำนะ ต้องเดินออกไปชะมดเคยไปดูมา แต่ว่ามันก็ไม่ได้คือข้างในมันไม่มีอะไรอะ่ะ มันเป็นเหมือนแบบอาคารโล่งๆอะค่ะ Say hi.
Hello.
<laughs>
อันนี้คุณลุงเขากำลังตากแหอยู่นะคะ
What about this one?
This is the Agora. This is the entrance to one of the main buildings. It surrounds.
It like wall.
Yeah, it's a perimeter wall would have gone up both sides.
ตรงนี้เป็น
Huge building.
เมืองโบราณนะคะ ข้างหน้านี้จะเป็นประตูทางเข้า แล้วก็ จะมีกำแพงยาวไปถึงทางนู้น ไปถึงทะเลเลย ติดทะเล เขาเรียก Agora Yeah, Agora. What this one?
Saying that there was originally towers on the main walls, but a lot of the bricks got repurposed and used for building other things.
That one. เมื่อก่อนตรงนี้จะเป็น
See the original blocks?
tower นะคะ เนี่ย แต่ว่าอิฐมันถล่มลงมา
That would have been the older structure, the bigger blocks, like in Bafa Lake.
Yeah.
They're made with these old blocks, but then the newer stuff would be the smaller stones on top.
ตอนนี้เราเดินเข้ามาข้างใน Agora แล้วนะคะ
And you can see the shape of the Agora. It's like a big rectangle. So you got the amphitheatre at one end.
ตรงนู้นจะเป็นโรงหนังนะคะ เดี๋ยวชมดพาเข้าไปดู
There would have been columns and towers.
What does it, that thing?
I'm not sure.
ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอะไรนะคะ เพราะว่าไม่มีป้ายบอก แต่ว่ามีเป็นอักษรกรีกโบราณนะคะ เห็นไหม เป็นเหมือนเป็นห้องอะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าคืออะไร
If you go to the center, it tells you what each part of the Agora is.
ไป อันนี้เป็นเหมือนเครื่องถ้วยไหจานชามที่เขาขุดเจอที่นี่นะคะ
This is the middle of the second millennium BC, before. So it's the second millennium before Christ.
Before Jesus.
Building F was destroyed not long before the Santorini volcano erupted.
Santorini.
Yeah. In Greece.
Before Santorini.
Explosion, yeah.
โอ้
And it says here there's ceramic shown from the 12th century.
ตรงนี้เขาบอกว่าเกิดก่อนซันโตรินี
ที่เมืองโบราณตรงนี้นะคะ เกิดก่อนที่ภูเขาไฟซานโตรินีจะระเบิดค่ะ
Dates back to when people were making metal, bronze,
Yeah.
all the way through. So there's been people living here
Yeah.
for thousands of years on this plot.
อืม
And each time they've progressed and built bigger.
แบบ นึกถึงความเก่าแล้วขนลุก 2,000 กว่าปี ตรงนู้นนะคะ เป็นกำแพงแล้วก็เป็นเหมือนแบบวงกลมน่าจะเป็น tower I think before it.
Full of water.
Yes.
Yeah.
สมมติว่าเมื่อก่อนน่ะ ตรงเนี้ยน่าจะเป็นท่าเรือหรืออะไรสักอย่าง ไม่น่าใช่ แต่คิดว่าน่าจะเป็นน้ำอะค่ะ เพราะว่ามันติดทะเล น้ำน่าจะหนุนขึ้นมา อันนี้เป็นเหมือนดอกไม้เนาะ เป็นหินนะคะ น่าจะเป็นส่วนของคอลัมน์
The tops, the bases, there'll be one that runs across.
Yeah. Look nice that one.
Is that lion?
Yeah. Oh, lion.
Usually
I think flower.
it's upside down.
พ่อบ้านบอกไม่ใช่ เป็นสิงโต <laughs> ชะมดบอกดอกไม้
That's upside down.
อันนั้น
That probably would have been a lion.
พ่อบ้านบอกไม่ใช่ สิงโต อากาศยังร้อนอยู่เลยนะคะ มีคนมาเที่ยวนะ พยายามถ่ายไม่ให้ติดคน พ่อบ้านบอกว่าเขายังค้นหาวัตถุโบราณอยู่เรื่อยๆนะคะ คือยังมีการขุดค้นเรื่อยๆนะคะ เนี่ยเมื่อรอบที่แล้วชะมดมาเนี่ยช่วงตรงเนี้ยค่ะ ไม่มีนะคะ แต่ตอนเนี้ยมีก็คือเขาเพิ่งขุดนะคะ
So that's a path that comes under here. So they need to take all this soil out to see what was underneath before.
อืม
So basically, ground level was there, but now we're on ground level, so it all needs excavator.
พ่อบ้านบอกว่าตรงนั้นนะคะ น่าจะเป็นทางเดินแล้วก็เข้าไปใต้ดิน so ในอนาคตเขาอาจจะขุดตรงนี้ค่ะออกเพื่อที่จะได้ดูว่าข้างใต้มันมีอะไรนะคะ
Probably.
มันจะเชื่อมกับโรงละครตรงนู้น
It's all through now.
อ้ออ้ออ้อตรงนี้นะคะจะเป็นเสาเป็นคอลัมน์นะคะ
Few more flights.
แล้วก็เครื่องบินบินผ่าน เพราะว่าที่นี่อยู่ใกล้สนามบินมากนะคะ ประมาณ 10 minutes from airport I think ประมาณ
Uh-huh.
10 นาทีจากสนามบินนะคะ เนี่ยมันเป็นเสานะคะสองข้างทาง ยาวไปถึงริมสุดนู้นเลยค่ะ ลองจินตนาการในสมัยก่อนที่มันสมบูรณ์นะคะ มีเป็นเสาแบบเนี้ยสองข้างทางแล้วก็มีตรงนั้นนะคะ อยู่บนยอดสวยมาก แน่ๆ <laughs> ชมดว่านะ ต้องสวยมากแน่ๆเลย
What's he found?
ฮะ
What's the dog found?
Don't know.
Lizard or something.
ตรงนี้เป็นอักษรกรีกโบราณนะคะ เนี่ย สมัยก่อนนะเนาะแกะสลักด้วยมือ เป็นหินอ่อนนะคะชมดว่า
Lizards and snakes.
อี
All sorts. Careful of snakes, honey.
โอ้ย
I'm just saying,
<laughs>
just keep your eye out for you.
ชมดเดินเข้ามาดูตรงนี้พ่อบ้านบอกระวังงูด้วยนะ พ่อบ้านบอกว่ามันเป็นช่วงหน้าร้อนงูจะออกมาผึ่งแดด นี่เป็นหินที่เขาเก็บมานะคะ
Do you know what the holes are for?
For
A wood cross.
อ๋อได้ทิ้ง
Uh-huh.
พ่อบ้านบอกว่าตรงนั้นนะคะที่เป็นช่องเขาเอาไว้ใส่ไม้ทำคานนะคะ
If you notice that
Look.
there's one directly opposite, that's what
ฝั่งตรงข้ามก็จะมีนะคะ แล้วก็คือระดับจะเท่ากันเลย
would have put wooden floors. So there probably would have been two floors.
Huge.
Carving on that one over there.
อาคารใหญ่มาก สูงมาก อุ้ยมีต้นแบล็คเบอร์รี่ด้วยค่ะ อุ้ยดูกำแพงอย่างหนาเลยอะ
Notice they've got stone floor in this one as well.
พื้นเป็นหินนะคะตรงนี้
They probably all got stone floors in, but they haven't taken the soil off.
แล้วก็เสาเขาจะแตกต่างนะคะ ห้องนี้น่าจะมีความสำคัญอะไรสักอย่างหนึ่ง
Would have been a beautiful city when it was built.
Yeah.
Right next to the sea. And this stone floor all the way through.
Yeah.
Huge big columns all the way down the middle on both sides. Big roof on the top. Really
Beautiful.
Would have been a hell of a building.
ตรงนี้เป็นจุดใหม่นะคะ ที่เขาเพิ่งขุดนะคะ พ่อบ้านบอกว่าเขาน่าจะขุดเรื่อยๆว่าตรงไหนมีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าเมื่อก่อนตอนที่ชะมดมา ตรงนี้ยังไม่มีนะคะ ตรงนี้จะเป็นกำแพงอีกด้านหนึ่งนะคะ
That would have run up here, down the back, round to the front one where we walked in.
Oh, That one look like in Pilene.
Uh-huh. So I said there was Romans were here as well during a period of time.
ตรงเนี้ยค่ะ
That's
เป็น
Roman.
เสาเหมือนที่ชะมดเคยไปเที่ยวที่พิเรเน่นะคะ เคยอัปโหลดวิดีโอไปแล้วพ่อบ้านบอกว่าน่าจะมีโรมันที่นี่ด้วยนะคะ เพราะว่าเสาเนี่ยคล้ายกัน
They got different periods, they've got different columns. And again, this
Look.
I know where we're standing now.
It must dig down, maybe it high wall.
This whole area where we stood,
Yeah.
it all needs to come out to bring it back to the level of like the steps.
พ่อบ้านบอกว่าเนี่ยตรงที่เรายืนอยู่นะคะ น่าจะต้องขุดออกไปหมด เอาดินออกไปหมดนะคะ แล้วก็จะเห็นว่ามีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าตรงนี้เนี่ยน่าจะเหมือนแบบเป็นห้องหรือเป็นกำแพงสักอย่างหนึ่ง
It doesn't tell you much what this building was.
ตรงนี้นะคะ It have before Roman here.
Yeah,
Because it said
it tells you between all the different periods. The 4th century before Jesus,
Yeah.
which was like the Roman times, and then the age of Commodus, which was 200 years after his death.
คือ
So it's like saying what this building was used, when it was built.
เขา เป็นสิ่งปลูกสร้างนะคะ เป็นอาคารแล้วก็มีหลาย period ที่มาใช้งานตรงนี้นะคะ กรีก and then Roman
Huh?
เป็นกรีก เป็นโรมอ๋อเป็นโรมันก่อนแล้วก็เป็นกรีกนะคะ
Roman then Greek.
Oh, that why it have that thing like Pyrenees.
Mm-hmm. That's probably built by the same architect.
ตรงนี้จะเป็นโรงละครนะคะ มีบันไดขึ้นไปฝั่งนู้น We go that way. Go on step that way.
No, you have to go around the front.
Okay.
There's steps at the front. Again, 4th century. 4th century BC, before Christ. So the ground plan is rectangular with a row of seats in the shape of a three-quarter circle.
ตรงนี้จะเป็นโถงทางเดินใต้โรงละครนะคะ ยาวค่ะอ้อมไปฝั่งนู้น แต่ว่าเขาปิดล็อกไว้นะคะ ขั้นบันไดคือยาวมาก
Is it, I think they're long legs.
Yes พ่อบ้านบอกว่าคนสมัยก่อนสงสัยขาจะยาว จริงๆ ขั้นบันไดยาวมาก
This would have been covered as well.
อ้อยตอนนี้เราก็มาอยู่บนโรงละครแล้วนะคะ อันนี้โรงละครเขาไม่ใหญ่เนาะ
See the lion's feet on the corner of the steps.
อ๋อพ่อบ้านบอกว่าตรงนั้นนะคะ จะเป็นเท้าของสิงโต
So snails. That for natural light down.
ตรงนี้เป็นช่องลงไปข้างล่างนะคะ ไม่รู้ว่ามีเพื่ออะไร ไป นี่ ตรงนี้นะคะ เป็นเท้าสิงโต
The bottom stuff really old.
Yeah.
Like super old.
It have marble in there.
Uh-huh.
สำหรับวิดีโอนี้ชมดและคุณพ่อบ้านขอลาไปก่อนนะคะ แล้ว วิดีโอหน้ามาติดตามชมนะคะ ว่าชมดกับคุณพ่อบ้านจะพาไปไหนพาไปทำอะไรค่ะ ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ